เราขอบพระคุณพระเจ้านะคะ ถ้าไม่ใช่การทรงนำของพระเจ้าและพระคุณของพระองค์เราจะไม่มีวันนี้นะคะจำได้ว่าช่วง 5-6 เดือนแรกของการก่อตั้งคริสตจักรเราพบอุปสรรคมากมายนะคะ ผู้นำของเราล้มป่วย และสมาชิกบางท่านก็ล้มป่วยนะคะ เราแทบไม่เหลือใครเลยในช่วงนั้น ขอบพระคุณพระเจ้าคำอธิษฐานของเราพระเจ้าได้ยินนะคะ พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐาน พระเจ้าส่งมิชชันนารีมาช่วยเรามากมาย เรียกว่าตอนนั้นก็เป็นช่วงที่เราประกาศกันทั่วทุกแห่งหนในหมู่บ้านเมืองเอกนะคะและบริเวณหมู่บ้านใกล้เคียง มีการประกาศใหญ่ มีการสอนการสร้าง มีการจัดกิจกรรมสอนภาษาอังกฤษต่างๆ มีการเยี่ยมเยียนสมาชิกทุกอาทิตย์นะคะ
ในช่วง 30 ปีที่ผ่านมา ก็ขอบคุณพระเจ้าเมื่อมองกลับไปว่าเห็นว่าพระเจ้าทรง ทำการ ในคริสตจักร มหาพรรังสิตตั้งแต่เริ่มต้นอย่างไรนะครับ
ปราศจากพระพรของพระเจ้าคริสตจักรมหาพรรังสิตจะไม่มีในปัจจุบันนี้ เราเรียกว่ามหาพรรังสิตเพราะว่าพระเจ้าประทานพระพรมากมายกับคริสตจักร เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพรของพระเจ้าในทุกรูปแบบ
The heart of love, the heart to serve others and to show that love to others. เป็นสิ่งที่ สำคัญในการรับใช้พระเจ้า ถ้าเราไม่มีความรักของพระเจ้า รัก ที่มาจากพระองค์ เราไม่สามารถแบ่งปันความรักนั้นกับคนอื่นได้
เรามองเห็นการทรงนำของพระเจ้าตลอดมาเราก็เห็นว่า แต่ละคนที่พระเจ้านำมาก็มีส่วนต่างๆเราเหมือนกับเป็นคนละอวัยวะแต่ว่ามารวมกันเป็นพระกายของพระคริสต์ตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่ง30ปีที่ผ่านมานี้พระเจ้าก็เพิ่มเติมต่างๆให้อวัยวะต่างๆเติบโตขึ้น
อาจารย์เปาโล กล่าวไว้ใน1โครินธ์บทที่3ข้อ6ว่าข้าพเจ้าปลูกอปอลโลรดน้ำพระเจ้าทรงทำให้เจริญเติบโตคริสตจักรมหาพรรังสิตไม่สามารถเติบโตได้ด้วยวิธีการของมนุษย์ แต่เติบโตได้ด้วยการทรงนำของพระเจ้าในชีวิตของแต่ละคนจริงๆค่ะ